พบแก๊งเหมียวแก๊งแรกเลยนะครับคุณแดนนี่คุณกอบโชคครับเชิญ
คุณแดนนี่ครับกอบโชค คุณแดนนี่คุณกอบโชคก็มา
ไหว้ยังไหว้ไหว้เขายังไหว้
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่
อ่า อาจารย์ใหญ่
ใครใครอาจารย์ใหญ่ฮะ
อ่ะคุณมีอะไรวันนี้แก๊งแมวเหมียว
ก็เป็น อีเมลครับครับเขาส่งมาเขาบอกว่าเขามีความ
ครับ มีอารมณ์มั้งไหมเนี่ยเราเนี่ย
นี่ไง
อ๋อโอเค
เขาบอกว่าว่าเขามีความสามารถ
ครับ
ในการตั้งลูกเปตอง
ซึ่งมันยากมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นลูกกลมๆกลม
ลูกไปตองตั้งตั้งยากมากนะคุณ
ตั้งลูก
ผมกับพี่กอบลองแล้วทำไม่ได้
ปะโถ เขา
จะลำไทยหรือไงหรือว่าอะไร
ตั้งตั้งลูกเปตองใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ลูกสนุก
ทำไมอ่ะ
ตั้ง
เฮ้ยลูกสนุกนี่ยากกว่าลูกเปตองนะลูกเปตองมันมีลายนะ
ได้เหรอ
อ่า
มีลายนะ
เอ้าอย่างนั้นให้เขากลับไปเลยดีกว่า
อ้าว เออให้นั้นกลับไปเลยเอาที่สีนี่มา
เออเอา พี่อยากได้อะไร
อันนี้อันนี้แค่สองลูกอยากเห็นสามลูกไหม
สามลูกสามลูกขอสามลูก
มีเหรอ ท่านผู้ชมครับอยากกระพริบตาครับท่านผู้มีเกียรติปรากฏการณ์ครั้งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนชมติ๊กกี้สีครับ
ปกติมือมันจะสั่น
ครับผม
แต่ว่าเราเรียงได้
สามลูกซ้อน
สามลูกครับ
มือสังเกตที่มือ
ไว้ไว้
สังเกตที่มือ
ไว้โอ้โห
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
เออไม่มีไม่ต้องไม่ต้องหาไอ้
เออท่านผู้ชมทางบ้านอยากดูสามลูกแยกออกจากกันโชว์หน่อยครับ
เอาไงครับ เอาไงครับ
ไอ้เรื่องบางเรื่องเนี่ย บอกเขาหมดไอ้บ้า พอแล้วพอแล้ว
เดนนี่ไปดูเข้ามาแล้วยัง
ครับผมเทสเรียบร้อยแล้วครับ
นะ
ครับผมเขาบอกว่าอยากจะขอมาโชว์
จะมาโชว์
ครับผม
อ่าได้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 
ครับผมเชิญอาจารย์คเนศปรารถนาสันติสุขครับ
เชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้เป็นอาจารย์ด้วยนะ
สวัสดีครับ ครับผมเป็น
อาจารย์
อาจารย์สอนอยู่ที่ไหนครับ
โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังครับ
อ๋
อ๋อสอนอยู่ที่
ครับ
อ
ลาดกระบัง
ครับ
ลาดกระบัง
วิชาเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
คอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อสอนคอมพิวเตอร์โอ้ดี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 
ครับแล้วอาจารย์มาสนใจเรื่องเปตงเปตองนี่เป็นกีฬาด้วยที่ฝึกในโรงเรียนใช่ไหมฮะ
ครับในโรงเรียนก็มีการฝึกสอนครับแล้วเริ่มต้นเนี่ยผมก็เริ่มจากตอนเป็นนักศึกษาครับ
อ๋อ
ครับเล่นให้มหาวิทยาลัย
สนใจนะนักศึกษา
อ๋อ
เป็นกีฬามหาวิทยาลัยอาจารย์เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัย
ครับผม ครับผม
อ๋อ
อันนี้ตัวอย่างครับลูกเปตองที่ใช้ในการแข่งขันลูกลูกเปตองจะมีหลายขนาดครับ
ครับ ไอ้เล่นรูอยู่ไหนครับเนี่ยรู
ไม่ใช่ครับอันนั้นโบลิ่งครับ
อันนั้น
อ๋อนั่นโบลิ่งโอ้ตายแล้วโง่จริงเลยไปเริ่มต้นไปเอามาตั้งกับพื้นยังไง
ครับ เริ่มเริ่มต้นมัน
มาต่อกันเงี้ยนะฮะ
ครับผมโค้ชบอกว่าเอ๊ะช่วงจังหวะรอแข่งขันนี่ลองฝึกสมาธิที่โค้ชโค้ชเคยไปเห็นเขาคนต่างชาติครับเขาเคยตั้งได้ที่เขาบอกว่าลองตั้งดูซิทำได้ไหมผมก็เลยลองจากดังนั้นมาตลอดได้
ครับ ต่อกันได้ถึงสักกี่ลูกเคย
สามสามลูกครับ
สามลูกนะเอางี้ดีกว่าสิ่งของที่พี่อยากได้ก่อนดีกว่าสิ่งของ
ขอเป็นเครื่องปรับอากาศครับให้ให้ลูกครับ
ให้ลูก
ครับลูกชายสองคนครับ
ลูกชายสองคน
เครื่องปรับอากาศนะครับเอาเครื่องปรับอากาศออกมาก่อน อ่านี่นะฮะเครื่องปรับอากาศนะครับอ่ะกติกาของเราง่ายๆครับวันนี้นะอาจารย์มานะฮะตั้งตั้งลูกไปตอนนะครับแถวหนึ่งสามลูก
ครับ
นะ ตั้งแถวหนึ่งสามลูกเอาผมเอาสามแถว
อ๋อ
อ่าแถวละสามลูกสามแถวผมให้เวลาสามนาที
อ๋อ
ถ้าทำได้นะถ้าทำได้นะครับในเวลาสามนาทีนี้นะปุ๊บแล้วมีหนีตั้งอยู่สามแถวถ้าทำได้ก็ได้เครื่องปรับอากาศนี้ไป
ครับ
แต่ถ้าทำไม่ได้ครับ
นี่นะสิ
เอาอันนี้ไป
เขาเรียกว่าอะไรครับ
มัน อยากได้เย็นมากอยากได้เย็นมาก มันชักหนาวแล้วชักหนาวแล้วชักหนาวแล้วเออร้อนขึ้นมาอีกแล้วโอ้ย อ่าโอเคขอให้โชคดีกันแล้วกัน
ครับ
อ่าเชิญไปทางด้านนู้นมันก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าของที่เขาขอนะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับก็ต้องต้องใช้ความสามารถนิดนึงนะฮะ
หมื่นกว่าบาท
แต่ว่าผม
นะ
เออก็อยากจะดูเหมือนกันว่าเขาทำได้จริงหรือเปล่า
อ่ะ เดี๋ยวเชิญเชิญเชิญออกทางด้านนี้นะครับเชิญครับเชิญครับ
เจอครับ
มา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 นะ
ไปหมดแล้ว
อ่าโอเคครับเอาเดี๋ยวพวกเรายืนทางด้านนี้
ครับครับอย่าลงไปข้างล่างนะครับ
นะฮะ อ่าโอเคนะครับตรงนี้โต๊ะมั่นคงดีนะฮะไม่ไม่มีกระเทือนนะครับนี่คือหนึ่งหนึ่งเซตหนึ่งเซตหนึ่งเซตต้องตั้งขึ้นมานะฮะมีเวลาสามนาทีพร้อมนะครับ
ครับ
พร้อม เริ่มครับ อ่าเวลาก็ถอยหลังไปเรื่อยนะฮะ เซตแรกนะฮะจริงๆแล้วก็เรื่องของเงื่อนไขเวลานะเรื่องของเงื่อนไขเวลาเป็น
คุณคุณอย่าพูดได้ไหมเขาเขากำลังใช้ใช้ใช้สติอยู่
นี่ฮะนี่ฮะมามามาแล้วฮะมาแล้วฮะ
เขา
มาแล้วตั้งหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะ
เออเออได้อย่างนี้
นี่เวลายังผ่านไปแค่สิบห้าวิเองนะฮะ
เหรอ
นี่คือน่ะไป้แล้วตั้งหนึ่งเห็นไหมฮะไปแล้วตั้งหนึ่งเห็นไหมฮะอ่า
โอ เออทำได้จริงๆนะครับไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ของ
เพิ่งผ่านไปสามสิบวิเองนะครับนี่
ได้ไปตั้งแล้ว
ฮะ นี่เหลืออีกสองนาทีครึ่งครับนี่ตั้งที่สองกำลังจะได้แล้วเห็นไหมฮะ
เขาเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเห็นมือไม้สั่น
อ๋อไม่ยังไม่สั่นหรอกครับอย่างนี้ยังถือว่าต้องมีสมาธิ
อ๋อ
ดูนะฮะ
จะสั่นสู้ใช่ไหม
อย่างนี้นะครับที่มาสั่นสู้นะครับอย่างนี้นะครับ เวลากำลังจะผ่านไป สี่สิบอ้าวแล้วครับไม่ได้แล้วครับ
ผมว่าเขาทำไม่ได้เพราะเสียงมึงนี่แหละ
ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเอาผ่านไปหนึ่งนาทีนะครับตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณสองเหลืออีกสองนาที
ครึ่งทางอ๋อยังยัง
ยังฮะยังฮะ
ไม่ใช่แต่
อ่ะเหลืออีกสองนาทีครับตอนนี้ ตอนนี้เหลือประมาณสองนาทีนะฮะ
ครับมันเป็นของที่ไม่ใช่ไม่
มือเริ่มสั่นครับท่านผู้ชมครับ
หิวเหล้า
อยู่ที่ความตื่นเต้นหรือเปล่าเอาไปสองตั้งครับตั้งสุดท้ายมีเวลาประมาณสองนาทีด้วยกันนะฮะ
โอ้โหสองแล้ว เอาแล้วครับ เออไม่น่าเชื่อครับได้จริงๆได้
โอ้เอ้าอันนี้แหมเหมือนจะ ง่ายนะฮะ
มือสั่นในช่วงนี้หิวเหล้าหรือเปล่าไม่รู้
ต้องให้อยู่
ยังเช้า
<laughs> ต้องให้ตั้งอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะ
ครับ
เวลาจะผ่านไปครึ่งทางแล้วนะครับ
ทำได้จริงๆนะฮะความสามารถเขาเนี่ยเหลือหลายมากครับ
อ่า
อืมไม่น่าเชื่อเป็นไปได้นะครับนี่เกือบสองนาทีเฮ้ย
ยังฮะผ่านเป็นนาทีครึ่งนั้นเองนะฮะ อันสุดท้ายครับแม่อันสุดท้าย
ไปเป็นสิ่งที่ลำบากนะครับพลังสติ
เหมือนจะไม่ยอมอยู่นะฮะเหมือนจะไม่ยอมอยู่นะครับ
สติเท่านั้นที่จะช่วยท่าน
ใส่แล้วครับ
พอพอ
นะครับ
แม่
เพ
ดูสิแค่เสียงตบมือก็ล้มแล้วดูดิ
แม่เมื่อกี้มันมีการสั่นไหวนิดหน่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วมันกระเทือนโดนเขานะฮะ
ครับผม
อ่าเมื่อกี้นะฮะ
อะไรไปทำไปแต่เขารู้หมดเขารู้หมด
แม่ ลองต่อดูพวกเราลองต่อดูพวกเราลองต่อดูพวกเราลองต่อดู
จังเลย
เอาพวกเราลองต่อดูคุณไทยคุณไทยลองต่อดูคุณไทยลองต่อดู
ต่ออีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสยเลย
ฮะ ถือว่าได้แล้วนะฮะถือว่าได้แล้วนะฮะอ้าวน้องกิฟกิฟซ่าก็ลองดูด้วยนะฮะ นะฮะ
พี่ติ๊กระวังปาก
คือจริงๆมันก็ต้องมันต้องใช้สมาธิพอสมควรนะต้องใช้สมาธิพอสมควรนะ
ลูกเปตอง
แล้ว
โอเค
อะไรอ่ะ
เอาโอเคโอเคเอาเชิญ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 เอาคุณมาคุณมานะฮะอ่าเรามาตรงกลางนี่เลยโอ้แต่จริงๆแล้วก็ทุกคนก็ลองดูนะ
สมาธิ ครับ
ทุกคนก็ลองดูแล้วนะฮะตรงนั้นนะฮะ
ไม่ ไม่ง่ายไม่ง่าย
ตอนที่อาจารย์ต่อดูเหมือนง่ายเลยนะ
อ่าเพราะ
ดูเหมือนง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วตอนอันลูกหนึ่งไปลูกสองนี่จะค่อนข้าง
โอเคง่ายครับ
จะพอพอเป็นไปได้หน่อยนะฮะแต่พอลูกที่สามนี่
ยาก
คอยต่อท่อนบนนี่จะยากนะค่อนข้างยากแต่ว่าดูอาจารย์ทำนี่ดูเหมือนง่ายดายเลยนะ
ครับยาก มันไม่ง่ายเลยครับ
นะฮะดูเหมือนง่ายดาย
ต้องมีสมาธินะต้องนิ่ง